เกิดเหตุลักจูดอ้อยครับพี่น้อง ปีนี้ไหม้ไปกว่า สามร้อยไร่ เกิดจาก ซุ้ม ชาวบ้านนะครับเนาะแล่นไปแล่นมา หมั่นใส่ตาบนลักจูด ลมแล้วครับสวัสดีครับ ก็เมื่อนี้พามา เบิ่งอ้อยรถตัด ตัดก็อ้อยไฟ ที่เขาลักจูดเมื่อวานนี่ เออ เราต้องตัดนะครับใส่รถตัด ตัดจำขี้ดินนะครับ เพราะว่าคำว่าจำเนี่ยมันจะ งัดบ่ค่อยขึ้น เพราะว่าบ่มีตัวเกาะนะครับผม กับรถตัดเคส แปดพันแปด เหมือนเดิม ของหนุ่มไร่อ้อยนะครับแล้วก็รถ ฮุนได สองร้อยเจ็ดสิบแรง แบบยาว ไอ้เบิ้ง ยาวคักขนาด น้ำหนักอ้อยก็อยู่ที่ สามสิบ ถึงสี่สิบตันได้ สำหรับรถคันนี้นะครับผม เบิ้งอ้อยไฟไหม้ เสียหายไปกว่าสามร้อยไร่ไหม้มาทีเดียว เมื่อวานนี้หมาดๆนะครับวันที่ยี่สิบแปดมกราคม ปี สองพันสิบสาม เมื่อปีที่แล้วก็ยี่สิบแปดเอ่อขออภัยยี่สิบแปดธันวาคม ปีสองพันสิบสองอันนี้ก็ยี่สิบแปดธันวาคม ปีสองพันสิบสาม วันเก่า มองเก่า จำบ่ได้จักเทียนะครับผม ทหารเฝ้าก็จังมีไว้ว่าเฮ็ดหยัง เนาะ เฝ้าซื่อๆ รุนแรงนะครับผม ป่อนเบิ่งกันใหม่บ่นะ ก็ เอาขึ้นรอดวะมึง โอ้รอดเว้ย หัวร่องสูงเล็กน้อย ล้อแท็กบ่ต้องย่าน จวดได้สบายสบาย ดินลมดินเอียงเอาอยู่เบิด สำหรับล้อแท็กนะครับผม มึงความเสียหายที่เกิดขึ้น โอ้ นี่รถน้ำของหนุ่มไร่อ้อยอะ ประดิษฐ์เองสร้างเองนะครับ วางเครื่องเอง เชื่อมตัวถังเองทำเองเบิดตัวอย่างนะครับรถคันนี้ อ๋อ เป็นได ไม่เยอะนะครับปีนี้ ที่เก่าเวลาเดิม อ้อยไฟไหม้ก็เก็บ ต้องตัดให้จำนะครับผมเพราะว่ามันจะได้เก็บ ขึ้น ให้เบิดนะครับเพราะว่ามันบ่มีใบเกาะมันคืออ้อยสดนะครับอ้อยสดมันเวลาล้มลงไปมันจะมีใบเกาะดึงขึ้นดึงขึ้นแน่ ก็ถือว่าตัดเนียนอยู่นะครับเนาะ สำหรับอ้อยไฟไหม้อยู่ที่การปรับ ตัวรถแล้วก็เทคนิคของคนขับนะครับผม บางคนนี่เหลืออากลากอยู่ เออ ก็ยังมีร่องรอยนิดๆหน่อยๆ ก็ถือว่าบ่เสียหายปานใดนะครับผม แถวบ่ตรงกัน มันสิถอยมาเอาให้มันตรงกัน ก่อน ยาวบ่ยาวเบิ่งรถเอานะครับผม น่าจะสิบเมตรนะครับคันนี้ ยาวแท้แน่นอน ฝุ่นไงง่อง แต่ผมอยากตัดอยู่ประมาณสัก อ่าหกสิบถึงเก้าสิบตันประมาณเก้าสิบตันนี่แหละหรือสามคันเนี่ยผมอยากเป่ากองทีหนึ่งเพราะว่ามัน ฝุ่นมันหลายนะครับมันดูดฝุ่นหลาย โอเคครับสำหรับมื้อนี้ก็พามาชม อ่า รถตัดก็อ้อยไฟไหม้เนาะ กับทีมงานหนุ่มไร่อ้อย Classic นะครับ มื้อนี้ก็เอาไว้เพียงเท่านี้ ฝากกดไลค์กดแชร์กดติดตามทั้งเฟซอ่าอ่าเพจ Facebook หนุ่มไร่อ้อย Classic แล้วก็ทาง YouTube Channel ช่องใหม่นะครับของหนุ่มไร่อ้อย Classic นะครับผม สำหรับมื้อนี้ก็เอาไว้เพียงเท่านี้ นะครับสวัสดีครับ